打的，打的，打的，
ในซีรีส์ Skibidi Toilet อย่างที่รู้กันดีนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวของการทำสงครามกลางเมือง ระหว่างฝ่ายของพันธมิตรและฝ่ายของคนหัวส้วมนะครับซึ่งฝ่ายของพันธมิตรนั้นก็แบ่งแยกย่อยออกเป็นอีกหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Cameraman Speakerman ที วี Man นะครับผมซึ่งทั้ง สาม กลุ่มนี้เขามีศัตรูเพียงหนึ่งก็คือคนหัวส้วมนะครับซึ่งณตอนนี้ซีรีส์นี้เนี่ยก็ปาไปถึง อี พี ที่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็เดินทางมายาวไกลมากๆเลยนะแต่ก็ไม่มีท่าทีที่ฝ่ายของคนหัวส้วมเนี่ยจะพ่ายแพ้แต่อย่างใดเลยนะครับแล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้คนหัวส้วมนั้น สามารถต่อสู้กับฝ่ายของพันธมิตรที่รวมกันถึง สาม กลุ่มได้นานขนาดนี้ และส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเป็นตัวละครตัวนี้เลยครับไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั่นเอง มันสมองของเหล่าคนหัวส้วมนะครับที่มันนั้นจะคอยพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับเหล่าคนหัวส้วมออกมาต่อกรฝ่ายของพันธมิตรได้อยู่ตลอดนะครับและนอกจากเทคโนโลยีใหม่ๆที่เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันพัฒนาแล้วเนี่ยก็ยังมีกลยุทธ์สุดแยบยลนะครับที่คาดว่าน่าจะมาจากเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ตัวนี้นั่นเองครับซึ่งในสงครามนั้นกลยุทธ์เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากเลย ในการชี้ชะตาว่าใครนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับและนอกจากกลยุทธ์ของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยทาง Arena Breakout เองเขาก็เป็นเกมที่เปิดกว้างด้านกลยุทธ์ในการเล่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งเกม Arena Breakout เนี่ยเป็นเกมมือถือ เอฟ พี เอส เดินหน้ายิงที่ต้องใช้ฝีมือควบคู่กับกลยุทธ์ที่ดีนะครับ โดยความสนุกของเกมนี้นะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่หน้าล็อบบี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับภารกิจตามความถนัดของตัวเอง การแต่งปืนคู่ใจเพื่อใช้ในการพิชิตภารกิจต่างๆ โดยที่เราเนี่ยสามารถจับคู่อุปกรณ์แต่งปืนได้สูงกว่า เจ็ดร้อย รูปแบบเลยทีเดียว และสิ่งที่ต้องทำทุกครั้งก่อนออกไปทำภารกิจก็คือการเตรียมยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ มีทั้งปืนกระสุนชุดเกราะยาและอาหารนะครับ ซึ่งการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยก็ถือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการเอาชนะภารกิจในเกมนี้นะครับ เพราะเกม Arena Breakout เขาจะเน้นความสมจริงสุดๆ ราวกับว่าเราได้สวมบทบาทเป็นทหารจริงๆ ยังไงอย่างนั้นเลยครับ หรือในการทำภารกิจใครที่เป็นสายลุยเนี่ยก็สามารถเดินหน้าข้ามไม่เลี้ยงได้ตามสไตล์ตัวเองเลยครับ ไหน อยู่ไหน แตกหนึ่งมีอีก มีอีกเมื่อกี้เห็นมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวเจอเจอ นี่นี่ยัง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 ไม่โอ้ยยิงไม่โดนเลย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเนอะเออวิ่งเข้าใส่ตรงๆเลย มา มา กระสุนบอดกระสุนกระสุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเดือด เลือดพลาดจริงๆเลย หรือใครนะครับที่เป็นสายซุ่มต้องหูดีนิดนึงคอยฟังเสียงฝีเท้าของศัตรูที่กำลังเข้ามาใกล้นะครับ ทางตัวเกมเองก็จะมีระบบบอกทิศทางของเสียงด้วยนะ ซึ่งง่ายต่อการซุ่มโจมตีเป็นอย่างมากเลยครับ มีมา มา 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 มาสอง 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 หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ แตกหนึ่งมีอีกหนึ่งมากันสองผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นผมเห็น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อีเย้ ตอนนี้ร่างกายเราเจ็บหนักกระจัด <laughs> แดงทั้งตัวเลยเดี๋ยวเกิดรักษา อ่ะเดี๋ยวมีคนมามีคนมาแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเดี๋ยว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 โอ้โหมึง นี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวมามาตีตีไง โอ้โหหรือใครนะครับที่ไม่ถนัดในการปะทะศัตรูตรงๆก็สามารถหลีกเลี่ยงจุดปะทะและเคลื่อนที่ให้เบาที่สุดเพื่อทำภารกิจแบบเงียบๆนะครับไม่ว่าจะเลือกกลยุทธ์แบบไหนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ก็คือการมีชีวิตรอดนะครับเพราะหากเราถูกศัตรูจัดการเนี่ยเราก็จะสูญเสียของทั้งหมดหรือหากเราเป็นฝ่ายจัดการศัตรูได้เราก็มีสิทธิ์ที่จะครอบครองทรัพยากรทั้งหมดที่ศัตรูนั้นได้นำมาด้วยนะครับตามสโลแกนของเกมเขาเลยนะ Shoot and Loot นะครับและคุณผู้ชมสามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับตัวเกม Arena Breakout รองรับทั้ง iOS และ Android ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับโหลดมาเล่นกันเยอะนะครับเกมดีที่คุณควรเล่นสักครั้งหนึ่งในชีวิต และในคลิปนี้นะครับผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าเส้นทางการเดินทางของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยว่ามันนั้นมีความสามารถอะไรมีดีตรงไหนจึงทำให้ฝ่ายของคนหัวส้วมเนี่ยยังไม่ถูกจัดการไปสักทีนะครับหากพร้อมแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันนะว่าวิทยาการต่างๆของเหล่าคนหัวส้วมในช่วงหลังนี้มันเป็นฝีมือของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับแต่เนื่องจากว่าฝ่ายของคนหัวส้วมนั้นคนที่มีแนวโน้มจะทำเรื่องแบบนี้ได้ก็มีเพียงแค่ตัวละครตัวนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเนื้อหาในคลิปนี้จะตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่าเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็คือมันสมองที่แท้ true ของเหล่าคนหัวส้วมนะครับถ้าไงเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet หรือ Scientist Skibidi Toilet นะครับที่ณตอนนี้เนี่ยก็มีรูปร่างหน้าตาและขนาดแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งก่อนที่เจ้าด็อกเตอร์จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับเดิมทีเนี่ยเขาก็เป็นแค่คนหัวส้วมใช้ปกติธรรมดาธรรมดาเลยนะครับซึ่งเราจะเจอด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ครั้งแรกใน อี พี ที่ สิบหก นะครับผมซึ่งเป็น อี พี ที่ฝ่ายของ Cameraman เนี่ยได้ส่ง spy กล้องหัวส้วมเข้าไปสอดแนมในรังของเหล่าคนหัวส้วมนะครับและใน อี พี นี้เองเนี่ยเราจะได้เจอกับเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เป็นครั้งแรกนะครับและในครั้งนั้นไอ้เจ้าหมอนี่มันยังมีรูปร่างหน้าตาที่เป็นคนหัวส้วมธรรมดาธรรมดาอยู่เลยนะครับยังไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่อย่างใดนะเพื่อใครยังไม่ทราบนะครับว่าใน อี พี นี้เราจะได้เจอกับแมวหัวส้วมอีกด้วยนะและหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เจอกับเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet อีกทีใน อี พี ที่ สามสิบ เลยครับซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเจ้าด็อกเตอร์ก็ได้ไปอัปเกรดตัวเองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมีขนาดที่ใหญ่โตขึ้นพร้อมกับอัปเกรดแขนไฮเทคติดมากับส้วมอีกด้วยนะครับซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเจ้าด็อกเตอร์มันได้จับเหล่า cameraman มาทำการทดลองปรสิต Skibidi Toilet หลายคนเลยทีเดียวนะครับสังเกตจากเศษซากเหล่า cameraman ที่เกลื่อนกลาดอยู่ตามพื้นนะครับผมจนในสุดท้ายเนี่ยปรสิต Skibidi Toilet ก็สามารถทำงานได้เต็มรูปแบบนะครับซึ่งเจ้าปรสิตตัวนี้ก็ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเจ้าด็อกเตอร์ชิ้นแรกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะสงครามหลังจากที่มีการปล่อยปรสิต Skibidi Toilet ออกมาเนี่ยความได้เปรียบก็ตกไปอยู่กับฝ่ายของคนหัวส้วมชัดเจนเลยทีเดียวนะครับและจากนั้นเนี่ยเราจะได้เจอเจ้าด็อกเตอร์อีกครั้งหนึ่งใน อี พี ที่ สามสิบสองนะครับซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์มันก็แอบขึ้นไปบนดาดฟ้าตึกเพื่อปล่อยลาดปรสิต Skibidi Toilet นะครับเป็นปรสิตเวอร์ชั่นอัปเกรดนะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับจุดประสงค์หลักของปรสิตชนิดนี้เนี่ยก็คือการเข้าไปควบคุมร่างกายของเหล่าไททันนะครับโดยเริ่มจากไททัน Speakerman ก่อนเลยซึ่งใน อี พี นั้นเนี่ยไททัน Speakerman ก็ไม่ทันระวังตัวนะครับเลยทำให้ฝ่ายของคนหัวส้วมเนี่ยได้ร่างกายของไททัน Speakerman ไปครอบครองนะครับผมซึ่งต่อให้แผนการของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ใน อี พี นี้จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีเหล่าไททันตนไหนที่พลาดท่าอีกเป็นครั้งที่สองนะครับไม่ว่าจะเป็นไททัน ทีวีแมนเองก็สามารถหลบหนีเจ้าปรสิตตัวนี้ออกมาได้นะครับหรือแม้กระทั่งพี่ใหญ่ของเราไททันคาเมล่าแมนก็รู้ทันแผนการของเจ้าด็อกเตอร์เป็นอย่างดีนะครับซึ่งหลังจาก อี พี ที่สิบเจ็ด ที่เราสามารถช่วยไททัน Speakerman จากปรสิตได้แล้วเนี่ยก็ถือเป็นการปิดฉากความวุ่นวายจากปรสิต Skibidi Toilet ไปในทันทีครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เจอกับเจ้าด็อกเตอร์อีกครั้งหนึ่งใน อี พี ที่ หกสิบ เลยครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับอย่างที่รู้กันว่าจีเหลี่ยมนั้นโดนเหลี่ยมซะเองนะครับเนื่องจากว่าทำผลงานล้มเหลวมาโดยตลอดนะครับซึ่งจีเหลี่ยมที่พลาดท่าเนี่ยก่อนที่เขาจะถูกจัดการลงไปนะครับไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็ได้โผล่มาช่วยเอาไว้ได้ทันพอดีนะครับซึ่งการปรากฏตัวครั้งนี้ของเขาเนี่ยร่างกายของมันก็ได้เปลี่ยนไปอย่างมหาศาลเลยนะอย่างแรกเลยนะครับคือขนาดของเขาเองจากเดิมทีนะครับที่มีไซส์ปกติเท่านั้นอัพเป็นไซส์ giant นะครับซึ่งเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของเหล่าคนหัวส้วมแล้วนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมาพร้อมอุปกรณ์ไฮเทคเยอะแยะมากมายเว้ยโดยเฉพาะลำโพงของพี่ไททันทีวีแมนที่ได้ทำตกเอาไว้จาก อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับไอ้เจ้าด็อกเตอร์ก็ได้หยิบลำโพงเหล่านั้นเนี่ยมาประกอบรวมกับร่างของตัวเองอีกด้วยแถมการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยภาษาของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันก็แปลกๆไปนะครับ ซึ่งฟังๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับคนหัวส้วมตัวใดๆเลยนะครับผมกลับมาที่เรื่องลำโพงของพี่ไททันทีวีแมนกันต่อนะครับซึ่งลำโพงที่เจ้าด็อกเตอร์มันหยิบมาประกอบรวมร่างกับมันนั้นไม่ได้ใช้เพื่อความสวยงามความเท่แต่อย่างใด มันสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยใน อี พี ที่หกสิบสองนะใน อี พี นั้นเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์ก็ได้ใช้พลังทำลายล้างจากลำโพงนะครับปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงเข้าใส่กลุ่มของ cameraman ใน อี พี นั้นนะครับต้องขอบอกเลยว่าพลังทำลายล้างของลำโพงนี้เนี่ยมันก็มีสูงมากๆเลยทีเดียวนะแต่ก็สามารถแก้ทางได้ง่ายๆนะครับด้วยหูฟังเพียงเท่านั้นเพียงแค่สวมใส่หูฟังก็สามารถหลีกเลี่ยงความเสียหายจากลำโพงชนิดนี้ได้แล้วนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เจอไอ้เจ้าด็อกเตอร์อีกครั้งหนึ่งก็ใน อี พี ที่หกสิบห้าเลยนะครับซึ่งใน อี พี นี้มันก็ได้วางแผนเหลี่ยมที่ไททันทั้งสองนะครับและก็ดูเหมือนว่าแผนการจะสำเร็จไปได้ด้วยดีอีกด้วยนะครับซึ่งความสามารถทั้งหมดของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสามารถคามุยได้สามารถใช้คลื่นเสียงจากลำโพงได้หลักๆแล้วจะมีแค่สองอย่างนะครับไม่นับรวมอุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่ณตอนนี้นะในส่วนตัวนะครับผมคิดว่าความสามารถของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นี้มันน่าจะมีอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับต้องคอยติดตามกันไปในอนาคตนะและอย่างที่ได้พูดไปต้นคลิปเลยนะครับว่าไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นอยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีต่างๆของเหล่าคนหัวส้วมนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่ามันมีอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างที่เจ้าด็อกเตอร์เป็นคนผลิตขึ้นมานะครับเริ่มจากอุปกรณ์ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือแว่นกรองแสงนั่นเองซึ่งแว่นกรองแสงอันนี้นะครับต้นตอมันก็มาจาก อี พี ที่สี่สิบสองเลยนะที่เหล่าคนหัวส้วมเนี่ยมันได้ส่งคนหัวส้วมลอบสังหารนะครับบุกเข้าไปขโมยแว่นกรองแสงของเหล่าทีวีจากมือของ cameraman นะครับซึ่งแว่นอันนี้เนี่ยเดิมทีแล้วมันมาจากเหล่า ทีวีแมนเองนะครับผมซึ่งพวกเขาก็ได้มอบให้กับเหล่า cameraman นะจนในภายหลังนะครับแว่นอันนี้ก็ถูกคนหัวส้วมขโมยไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใน อี พี ที่สี่สิบสาม เราก็จะได้เจอกับแว่นกรองแสงของเหล่าคนหัวส้วมนะครับซึ่งแว่นของพวกมันก็สามารถปกป้องพวกมันเองจากพลังสะกดจิตของเหล่าทีวีแมนได้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นแว่นกรองแสงอันนี้โผล่ออกมาเรื่อยๆนะครับแต่คุณผู้ชมรู้อะไรหรือไม่ว่าแว่นกรองแสงสีดำเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมาก่อนหน้านี้อีกนะครับใน อี พี ที่สิบเจ็ด มันจะมีคนหัวส้วมที่ใส่แว่นกรองแสงสีดำบินอยู่นะครับแต่แว่นที่พวกมันใส่มานั้นก็น่าจะไม่สามารถปกป้องพวกมันจากเหล่าทีวีแมนได้นั่นเองครับผลงานชิ้นถัดไปของเจ้าด็อกเตอร์นะครับก็คือ headphone หรือหูฟังนั่นเองนะอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวของเหล่า Speakerman ก็คือ headphone นะครับผมซึ่งอ้างอิงจาก อี พี ที่ยี่สิบห้าเลยนะใน อี พี นั้นเนี่ยมันจะมี Speakerman คนหนึ่งที่สั่งให้ cameraman ใส่หูฟังเอาไว้นะครับก่อนที่พวกเขาจะทำการจัดการเหล่าคนหัวส้วมด้วยลำโพงยักษ์สไปเดอร์นะครับผมซึ่งณตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เหล่า Speakerman เข้ามาร่วมสงครามนะครับแต่ก็อยู่ได้ไม่นานนะพอไททัน Speakerman ถูกควบคุมร่างกายไปเนี่ยบทบาทของเหล่า Speakerman ก็หมดลงโดยทันทีนะจึงทำให้คนหัวส้วมยังไม่ได้พัฒนาหูฟังอันนี้เป็นของตัวเองนะครับแต่หลังจากการมาของไททันทีวีแมนที่ได้รวมร่างกับลำโพงแล้วเนี่ยฝ่ายของคนหัวส้วมที่ตอนนั้นต่อสู้ไม่ได้เลยนะครับหลังจากที่พวกมันได้สร้างแว่นกรองแสงแล้วเนี่ยพวกมันก็ได้สร้างหูฟังต่อทันทีเลยนะครับเพื่อป้องกันพลังทำลายล้างจากลำโพงยักษ์ของไททันทีวีแมนนะแต่สุดท้ายแล้วนะครับไททันทีวีแมนก็เก่งเกินไป ทั้งหูฟังทั้งแว่นก็ไม่สามารถหยุดยั้งพี่แกได้เลยนะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะยังเห็นการใช้หูฟังแบบนี้ของเหล่าคนหัวส้วมอยู่เกือบทุก อี พี เลยนะครับและผลงานชิ้นต่อไปของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็คือฝาครอบที่ดึงชักโครกนั่นเองครับใช่แล้วครับใน อี พี แรกๆเนี่ยตัวละครในกลุ่มของคนหัวส้วมเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาจะมีปุ่มดึงชักโครกเป็นของตัวเองกันทุกคนเลยนะครับแถมการดึงชักโครกเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวของเหล่าคนหัวส้วมเว้ยจึงทำให้ในภายหลังนะครับไอ้เจ้าด็อกเตอร์ก็ได้คิดค้นฝาครอบที่ดึงชักโครกออกมานะครับผมซึ่งก็เด็ดไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้มากเท่าไหร่นะเพราะจากที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยไอ้ฝาครอบอันนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับคนหัวส้วมก็นิยมใช้กันไม่น้อยเลยทีเดียวผลงานชิ้นต่อไปนะครับก็คือแว่นกรองแสงสีเหลืองที่เจ้าจีเหลี่ยมชอบใส่นั่นเองนะครับซึ่งคาดว่าไอ้แว่นสีเหลืองอันนี้เนี่ยมันจะสามารถปกป้องจีเหลี่ยมจากลำแสงของไททันทีวีแมนได้นะครับผมเพราะว่าเจ้าแว่นตัวนี้เนี่ยมันโผล่มาหลังจากที่ไททันทีวีแมนถูกจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีไว้รับมือกับไททันทีวีแมนในวันที่เขากลับมาก็เป็นได้นะแต่ถึงงั้นนะครับแว่นของจีเหลี่ยมก็ถูกพี่ใหญ่ของเราใช้ค้อนฟาดพังไปใน อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับอุปกรณ์เด่นๆที่ด็อกเตอร์เป็นคนผลิตก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นคนหัวส้วมรูปแบบแปลกๆนะที่เจ้าด็อกเตอร์มันได้คิดค้นขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนหัวส้วมที่สามารถพ่นไฟได้หรือคนหัวส้วมที่พ่นกรดได้นะครับอีกทั้งยังมีคนหัวส้วมแปลกๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่าผมจะไม่ลงลึกก็แล้วกันนะครับเพราะมันมีคนหัวส้วมรูปแบบแปลกๆแบบนี้เนี่ยโผล่ออกมาแทบจะทุก อี พี เลยนะครับและผมเชื่อว่า อี พี ถัดไปเนี่ยก็น่าจะมีคนหัวส้วมรูปแบบใหม่โผล่มาอีกก็เป็นได้นะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับผมตกหล่นตรงไหนไปบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยผมก็คาดว่าไอ้เจ้าด็อกเตอร์ตัวนี้มันก็คงต้องอยู่ไปอีกนานเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นมันสมองเป็น last boss ที่ใหญ่กว่าจีเหลี่ยมซะอีกนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอติดตามกันต่อไปครับในวันนี้ผม guywalker หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ